นะคนอย่างผมเก็บหมดนะครับบอกไว้ก่อนผมจำหมดละครับทุกเรื่องผมไม่ใช่เพื่อนเล่นนะ
ครับ
ต่อให้คุณไม่พูดชื่อเวทีมันก็รู้ว่าคุณพูดถึงใครเพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่ที่รถทูนะครับที่จะมาที่นี่
ต้อง
จงไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครที่ผมไม่ชอบถ้าจับได้ว่ายังพัวพันก็ตุ๊บทันทีได้ทุกเวลาครับ ก็ผมอนุญาตให้เฉพาะ Universe กับ Grand ที่ไปมาหาสู่กันได้ตอนนี้นะครับส่วนเวทีอื่นที่บริษัทนั้นทำทุกเวทีห้ามยุ่งเกี่ยวกับ Grand และ Universe เป็นงานเล็กๆครับแต่ว่าก็ทำให้ตอบโจทย์ไปทุกจุดเท่าที่จะทำได้ครับ
เรื่องการลงทุนเจ็ดปีอย่างที่บอกไปเมื่อกี้80 ล้านแล้ว แล้วก็เป้า
ครับผม
ของพี่ณวัฒน์คือพันล้าน
คือสปอนเซอร์ดีครับไม่ว่าจะเป็น Miss Grand นะฮะ Thailand Grand International ตอนนี้ก็เริ่มขายแล้วก็ Universe Thailand แล้วก็ Miss Universe นี่ถือว่าเยอะมากนะถือว่าเป็นปีที่ คุยอะไรก็เป็นเงินเป็นทองแล้วก็สามารถเรียกทรัพย์ได้นะฮะ
การลงทุนครั้งนี้คุ้มค่า
ต้องคุ้มอยู่แล้วฮะคุ้มอยู่แล้วตั้งแต่คิดตั้งแต่แรกเพราะว่ามันเป็น masterpiece แล้วก็มันเป็น rare item ซึ่งคนยังคิดไม่ออกว่าควรจะทำอย่างไรให้มันได้เงินนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันห่างหายจากการคุ้มทุนมานานก็เที่ยวนี้จะทำให้ดูว่าการคุ้มทุนเขาทำกันแบบไหนและคุณภาพก็ดีด้วย
พี่ณวัฒน์ก็ยังทำให้เห็นอยู่ว่าหาสปอนเซอร์ง่ายจัง
ผ่านอะไรนะฮะ
หาส
อ่าส
หาสปอน
ปอนเซอร์ง่าย
ปอนเซอร์ง่าย
เซอร์
อ๋อ
มาก
หาเงินง่ายมาก
ง่ายครับง่ายง่าย
หาเงินง่าย
ค่ะ
นี่ยังไม่ได้ว่างคุยอีกหลายรายเลยเสียดายอันนี้พูดเรื่องจริง
มาก
ก็แปลว่าติดต่อเข้ามาหา
ครับ ไม่เราต้องไปหาเขา
หลายรายแล้ว
<laughs> เพียงแค่ว่าสปอนเซอร์ที่โชว์ตัวนั่นหมายความว่าเซ็นสัญญาแล้ว
อ๋อ
จ่ายเงินบางส่วนแล้วถึงขึ้นได้เพราะเราเป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ถ้าไม่ใช่มีสัญญาเนี่ยมีคนแย้งตลาดเนี่ยเราอาจจะต้องออกจากตำแหน่งคือหมายถึงหลอกลวงผู้ถือหุ้นเพราะฉะนั้นที่เห็นทุกครั้งที่ขึ้นเวทีนั่นหมายถึงว่าเรียบร้อยตามกฎหมาย
อ่ะ
นะครับก็ได้มาวันนี้ได้มา80 ก็ต้องขอบคุณกระแตด้วย
อย่างอย่าง อย่าง
ที่งงไปงงมาได้นางมา30 ล้านก็โอเค
เออ
อย่างตอนแรกที่มีข่าวไปบอกว่าพี่ณวัฒน์จะแบบได้500
ที่เลท
ล้านอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้พี่ณวัฒน์มองถึงความ
ได้ ยังไงก็ต้องได้ยังไงก็ต้องได้รายใหญ่ๆผมยังไม่คุยกันเลยฮะ
ครับ อ่า
อืม
ก็มีรายที่ผมขอไป100 ล้านอะไรเงี้ยแต่เป็นจากต่างประเทศนะผมจะไม่ของบประมาณรัฐบาล
ครับ
นะฮะผมจะไม่ได้สนใจในจุดนั้นเพราะว่าตอนนี้ประเทศเราลำบากครับ
แปลว่ารายใหญ่กว่านี้ก็จะกำลังจะเข้ามาอีกใช่ไหม
มีฮะมันต้องมีฮะฝันไว้ไม่รายละ100ฮะ
มี มี 30มี 50
โอ้โห
แล้วก็100
100 มีสาม
ร้อย
rate เหรอคะ
มี3 rate นะ30นี่ก็น้อยแล้วฮะก็อาจจะมีนะครับอาจจะมีต่ำกว่านี้อาจจะมี10 ล้านแต่ว่าขอขาย late ขายหลังๆ
ครับ
ที่แบบล็อตแรกเสร็จแล้วล็อตที่2เสร็จแล้วแล้วก็ไปเก็บตกเอาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ขอย้อนไปจุดที่ไปคุยกับคุณแอนนะคะ
ครับ
เรามีเงื่อนไขอะไรต่อกันไหมแบบคุณแอนถึงไว้วางใจให้พี่ณวัฒน์จัดการทุกอย่าง
การตัดสินใจจริงๆเกิดขึ้นภายในชั่วข้ามคืนฮะเพราะคุณแอนชอบชวนไปดึกๆนะฮะก็ไปถึงดึกๆประมาณ4
อ๋อ
ทุ่มก็คุยกันแป๊บเดียวจริงๆมันเสร็จเรื่องไปแล้วนะฮะเรื่อง Universe Thailand นี่ก็เสร็จหมดแล้วอะไรก็เสร็จแล้วจ่ายเงินแล้ว180คุณแอนก็บอก1 2 3 4อยากให้ช่วยอยากให้ทำด้วยนะฮะแล้วก็อยากให้มันแบบเป็นประเทศไทยประเทศอื่นเขาส่งมาอย่างเงี้ยมันก็ได้ในระดับหนึ่งแต่ว่าเขาไม่ไว้ใจ production ไม่ไว้ใจเพราะว่าต้องยอมรับว่าคุณแอนแกก็ตกใจกับเม็กซิโก นะครับเพราะแกไม่ได้ควบคุมอะไรเลยแล้วแกก็ไม่มั่นใจว่าถ้าเกิดสภาพมันเป็นเหมือนเดิมอีกผมก็บอกเขาว่าต้องไม่เหมือนเดิมนะ
ค่ะ
ถ้ายังเหมือนเดิมอีกเนี่ยเดี๋ยวแบรนด์มันจะทรุดไป แกก็เลยตัดสินใจว่าแกก็เอา1 2 3 4 5เงื่อนไขแค่นี้ถ้าทำได้เอาไปเลยผมกลับไปผมก็ตอบแกรุ่งขึ้นเลยว่าโอเคงั้นให้ฝ่ายกฎหมายเนี่ย ดูรายละเอียดซึ่งกันและกันนะฮะทำ term sheet แล้วก็เข้าบอร์ดแล้วก็เซ็นสัญญาครับผม
เรียกว่าคุณแอนเป็นคนจีบพี่ณวัฒน์ให้มาทำใช่ไหมคะวันนี้ทำงาน
ต้องเรียนนำตรงว่าถ้าเป็นเจ้าภาพเนี่ย เราตอนแรกเรายังไม่ได้คิดขนาดนั้นแต่ว่าด้วย conversation ของคุณแอนเนี่ย เป็นจุดเริ่มต้นนะฮะเพราะว่าแน่นอนครับทุกคนจะกลัวการเป็นเจ้าภาพ นะฮะอดีตของเจ้าภาพมันหลอนนะฮะตรงที่ว่าทำดีแค่ไหนก็ขาดทุนนะฮะเราไม่ต้องไปพูดถึงว่าใครบ้างทุกคนเจ็บเนื้อเจ็บตัวถึงขนาดต้องยึดถูกบริษัทยึดไปต้องไปจดทะเบียนบริษัทใหม่ต้องหนีหัวซุกหัวซุนบางคนกู้แล้วยังไม่ชำระเลยนะฮะ
อ๋อ
เป็นร้อยล้านอย่างนี้เป็นต้น
ก็คือพี่ณวัฒน์ไม่ต้องให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยใช่ไหมที่จัดแล้วขาดทุน
แต่ก็
ไม่ครับที่นี่ไม่เคยมีหนี้ฮะ ก็บนเวทีพูดแล้วไงเงินไม่สำคัญที่นี่มีเยอะ
รวย
อวดรวยซะงั้น
การโชว์ศักยภาพความเป็นไทยผ่าน
ครับ
เกตพัทยากรุงเทพอะไร
ช่วงเก็บตัวครับจะได้เยอะนะครับเพราะว่า มีมวยแน่นอนอยู่แล้วเป็นสิ่งที่ผมคิดขึ้นมาคุณไอก็โหว้าวเลยอ่ะคุณลาอูว้าวมากแบบเฮ้ยจะเอาแบบนางงามไป mix กับมวยได้ไงโอ้โหตอนนี้สนามมวยบ้านเราเนี่ยมันดังมาก
อือฮึ
มันดังแบบ pavilion มันดังแบบโอ้โหเหมือนวังในแบบในฝรั่งเศสอะไรเงี้ยมันสวยมากนะฮะเราก็จะไป mix กับ โรงเรียนทำอาหารที่เป็นแบบโรงเรียนอาหารไทย
ค่ะ
นะฮะแล้วก็จะมีแฟชั่นโชว์วันที่4เชิญทุกคนแฟชั่นโชว์130ประเทศก็ดูกันจนดึกนะ
เออ
ไม่เยอะไปเปล่าก็ไม่รู้แต่ก็ต้องทำมาฮะ
ค่ะ
ค่ะ
130คนเดินกันตั้งแต่1 ทุ่มเลิกประมาณตี 1อะฮะ
อ่ะอย่าง
ก็จะมีแฟชั่นโชว์จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้เหมือนกับ MGI เลยแต่ว่าแน่นอนครับ
ค่ะ
ธีมมันก็อาจจะต้องมีการเดินแฟชั่นโชว์และเดินมงกุฎนะฮะแต่ว่าเราจะเรียกว่าเป็นรอบแฟชั่นโชว์ไม่ใช่
ค่ะ
ceremony welcome ceremony อันเนี้ยเพื่อให้ดูถึงความเป็นแฟชั่นกำลังคิดว่าคนไทยจะมีส่วนร่วมในโชว์แรกยังไง นะฮะไม่แน่นะครับว่าคนไทยเนี่ยอาจจะเป็นคนทำ ชุดไทยให้นานาชาติใส่ในโชว์แรกและโชว์2ถึงจะเป็นชุดราตรีที่น้องเตรียมมาแล้วใส่กับมงกุฎ แต่ชุดแรกน่าจะอยากให้เป็นผ้าไทย
พี่ณวัฒน์ใส่ความเป็นไทย
บอสค่ะล่าสุดเห็น
ครับใส่เยอะใส่เยอะ
ใส่เยอะเลยใช่ไหมคะ
ใส่เยอะอาหารไทยแฟชั่นผ้าไทยมวยไทยนะฮะ
มวย
น่าจะเยอะสุดที่ผมเคยทำนะเพราะว่าโดยปกติแกรนจะมีความเป็นตะวันตกจ๋าอันนี้ผมต้องพยายามฟื้นสมองผมมาอีกด้านหนึ่งอย่างเมื่อสักครู่นี้ตอนดูซ้อมลำเริมอย่างเงี้ยเราก็บอกกับทีมเนาะไม่คุ้นเนาะ
อืม
<laughs> ดูลำได้ด้วยเหรออะไรเงี้ยไม่คุ้นนะแต่ว่าโอเคดูสักพักหนึ่งก็เริ่มอินก็น่าจะสนุกผมว่าน่าจะมีแบบ live music มโหรีอะไรเงี้ยท่ามกลางแฟชั่นโชว์ผมก็จินตนาการว่าน่าจะมีวงดนตรีไทยนะอยู่ตรงกลางแล้วนางแบบก็เดินนะไหลเรียงแต่เล่นจริงอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยน่าจะสนุกนะ
จะมีศิลปินระดับโลกอะไรแบบนี้มาไหมคะถึงรอบสำคัญสำคัญ final
กำลังดิวอยู่นะครับวันนี้ที่ไม่ได้บอกเพราะเนื่องจากว่ายังไม่มีใครจบดิวสักคน
อืม
นะแต่ต้องมีหนึ่งในศิลปินแน่ๆนะฮะเพราะอยากให้มีเพราะว่า signature ของ Universe สิ่งไหนที่มันดีผมจะเอาเก็บไว้ให้นะครับสิ่งไหนที่แบบมันมีความผิดพลาดหรือมันมีความที่แบบ หมดยุคเราก็ต้องยอมรับนะหลายคนบอกโอ้ยอยากเก็บไว้ทั้งหมดมันเก็บไม่ไหวจริงๆนะฮะก็ศิลปินมีแน่ๆแต่ยังไม่รู้ว่าใครก็ตอนนี้ขอทางค่ายต่างประเทศเข้าไปแล้วก็ดู budget นะครับเรื่อง budget เนี่ยไม่ค่อยกลัวกลัวอย่างเดียวคือเรื่องไม่มา
ก็
นะครับเพราะว่า1คิว
ครับ
2รังเกียจรังงอน
อืม
ศิลปินบางคนเหมือนอยากมาแต่ไม่ขอร่วมเดินกับนางงามมันก็มีเรื่องอันนี้เราไม่ได้ว่ากันเพราะเขากลัว
งั้น
positioning เขา
อืม
ว่าเขาจะเป็นตัวประกอบใช่ไหมฮะเพราะเขาดังเขาจะมาเดินร้องสองเพลงแล้วนางงามมาเดินผ่านหน้าผ่านหลังเขาเหมือนเป็นแบบเหมือนเครื่องเคียงอะไรเงี้ยเขาก็ไม่เอา อะไรเงี้ย
ตัว Impact Challenger กับเมืองทองในการรองรับแฟนนางงาม
เอาต้องบอกแฟนๆนิดนึงนะครับหลายคนพอพูดถึง Impact เยอะชอบคิดถึงว่า Impact Arena
อ่า
นะฮะสังเกตนะครับว่าคุณแอนไม่เคยพูดว่า Arena คุณแอนพูดเพียงแค่ Impact เมืองทอง นะฮะเพราะ Arena ยังไงเราก็ไม่มีวันได้อยู่แล้วเพราะหนึ่งจะ fully book จนถึงปีหน้า
อ่า
นะไม่มีทางที่จะได้ ข้อ 1 ข้อที่2เนี่ย capacity ประมาณ 11,000 นะฮะซึ่งเราอยากได้ capacity เยอะขึ้นเราก็ต้องไป Challenger Challenger ใหญ่มากใหญ่จนดูไม่รู้เรื่องฮะใครได้บัตรไกลๆดูไม่รู้เรื่องหรอกฮะ
อืม เออ
พูดได้เลยไกลเกินนะฮะ
เออ
15,000 ไกลมาก
ครับ
ดูได้ค่ะบอส
ดูได้โอเคโอเคเดี๋ยวให้ไป <laughs> คือมันไกลมากๆนะแต่ไม่ต้องห่วงนะว่าจะบังกันเพราะผมอะยกระดับ
ครับ
ตรงกลางขึ้นมาอีกหนึ่งระดับแล้วขึ้นมาอีกหนึ่งระดับ
มีสเตจ
ไม่ได้ใช้ riser
อ่า
นะไม่ได้ใช้ riser เหมือน Impact Arena นะครับจะเป็นการยกพื้นเลยที่เราออกแบบคือยกพื้นเลย
อ๋อ ครับ
ยกพื้นยกพื้นยกพื้นให้หมดนะฮะก็ถือว่าเป็นการก่อสร้างที่หนักมากแล้วก็ค่าที่แพงมาก
อืม
ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ด้วยนะพูดได้เต็มปากเต็มคำไม่ต้องโปรโมทก็ได้ Impact ไม่ได้ให้อะไรเลยจ่ายไปแล้ว14ล้านกว่าเฉพาะพื้นที่อย่างเดียวยังไม่ทำอะไรเลย
เราคิดว่าแค่วัน
เช่าเช่า
final น่าจะ
ไปน้องน่าจะ
เท่าไหร่ได้คะ
คนเหรอ ตัวเลขเหรอโอ้โห
ตัวเลขการใช้
มันไปเรื่อยๆครับนี่คือพื้นที่เปล่าๆยังไม่มีอะไร
ค่าใช้จ่าย 14 ล้าน
เราจำเป็นต้องจ่ายเพราะเราเป็นบริษัทมหาชนเราต้องจ่าย <coughs> ถ้าเราไม่จ่ายเนี่ยเราล็อกพื้นที่ไม่ได้ นะฮะแล้วยิ่งเราต้องการพื้นที่ที่ได้เยอะคนแล้วคุณแอนพูดไปแล้วว่า Impact ผมก็เลยบอกคุณแอนว่า เมื่อคุณแอนพูดไปแล้วผมก็ต้องทำ Impact จนได้จะแพงแค่ไหนผมก็ต้องเอาเพราะผมไม่อยากให้คุณแอนต้องเสียคำพูดผมก็เอา Impact ผมก็ไปตามบู๊จนได้วันมาแค่นี้ นั่นคือสาเหตุที่มิสแกรนด์ผมกระเถิบขึ้นนะฮะเป็นวันที่18เพราะว่าผมต้องการ เอาเวลาเพื่อในการเตรียมตัว Miss Grand International เสร็จวันที่ 18 น้องจะอยู่และทำอีเวนต์กันประมาณ 1 สัปดาห์ ช่วงนี้ก็คือช่วงรอยต่อนะฮะแป๊บเดียวเดี๋ยว ทีมใหม่ก็หมายถึงนางงามชุดใหม่ก็เข้าวันที่ 2 จะได้ทันในการทำงานครับ
พี่ณวัฒน์กดดันไหมแบบพอ มาอยู่ในมือพี่ณวัฒน์คนก็คา
หวังสูง
ดหวังแล้วแหละว่าแบบจะทำให้โลกตะลึงอะไร
production แสงสีเสียง
ไม่
อย่างเงี้ย
อยู่
ผมไม่ได้กดดันในการทำงานเลย
อ่า
ผมมีความสุขและมีความสนุกกับการทำงาน นะฮะเรื่องกดดันผมไม่รู้สึกอะไรหรอกครับนะเพียงแค่ว่าผมพยายามจะหา mechanic หรือเทคนิคที่ดีที่สุดนะฮะบางอย่างมันยังไม่มีบางอย่างอุปกรณ์ไม่พร้อมอันนี้ผมเป็นห่วงนะเพราะว่า production ในเมืองไทยบางทีมันไม่หลากหลายมากพอนะฮะก็เดี๋ยวกำลังตอนนี้กำลังไล่จองสิ่งของต่างๆว่าในช่วงเวลานั้นเราจองอะไรได้บ้างถ้าไม่ได้เราก็จะทำยังไงต่อเช่นอาจจะต้องไปเช่าในต่างประเทศใกล้ๆซึ่งเขามีอยู่แล้วครับ ครับ
อะไรนะ
ตกใจนึกว่าจะสัมภาษณ์ <laughs> โอเคเนาะ
เอาพี่ณ
ตอนนี้
ไปยัง
วัฒน์วางนอกจาก production นอกจากฮอนอกจากพี่ณวัฒน์วางแผนอะไรไว้อีกบ้าง
ตอนนี้ทำงานเยอะนะครับก็จะมีทีมหลังบ้านสำหรับทำเรื่องเอกสารให้กับน้องๆผู้เข้าประกวดนะฮะทำวีซ่านะฮะทำ hotel confirmation แล้วก็คุณแอนบอกให้ทำทัวร์นะฮะ ก็กำลังฟอร์มทำทัวร์สำหรับใครที่จะซื้อบัตรในราคาที่แบบพรีเมียมสุดๆก็จะได้บัตร VIP ในทุกรอบทั้ง3รอบของเราแล้วก็จะได้ มาถึงเมืองไทยตั้งแต่วันที่17แล้วก็ออกวันที่22คือ whole package ทั้งโรงแรมทั้งอาหารอะไรเงี้ยอันนี้ก็สิ่งหนึ่งที่คุณแอนเขาอยากได้เดี๋ยวผมก็จะปฏิบัติการให้นะฮะแต่รับไม่เยอะเท่าไหร่คนไทยก็รับนะฮะจะได้มานอนอยู่ใกล้ๆกันอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างแต่สิ่งสำคัญก็คือเราก็ develop ทุกระบบของเราพร้อมแล้วล่ะออกขายตั๋วเมื่อไหร่ก็ผ่านนะฮะระบบของ MGI ของเราโดยที่เราเอาหน้ากากไปแปะไว้ใน Universe ทันทีที่คุณคลิกก็จะเข้ามาที่ MGI เงินก็จะมาจากทั่วโลกเข้าบริษัทเราโดยตรงโดยที่ไม่ต้องผ่านเอเจนซี่ไหนไม่ต้องถูกหักค่า agency fee ครับผม
ปีนี้พี่ณวัฒน์ทำปีนี้พี่ณวัฒน์ทำหลายเวทีมากมันไม่ล้นมือมันแบบทุกอย่างมันได้ใช่ไหมคะอยู่ในที่เรา
อันนี้ก็พร้อม ครับ ไม่ล้นนะ ยังมีอีกไหมฮะเวทีไหนฮะ
ว่า
ว้าว
ไม่เอาแล้วล่ะ
หรือซื้อ ไม่เอาแล้วนะหรือซื้อแล้วหรือยังไง
หรือจะ
พอแล้ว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 เวทีไม่เอาละ
ไปแอบซื้อที่ไหนมาอีกไหม
ไม่เอาครับเราซื้อเราต้องดูดีๆฮะ
เออ no copy ใช่ไหมครับ
ถ้าเกิดสมมุติว่าคิดว่าแค่ซื้อ ซื้อได้เยอะผมว่าผมซื้อได้ประมาณ20เวที
ว้าว
นะ มีเยอะแยะมากมายไก่กองที่เขาอยากขายเอาจริงๆใครก็อยากขายกันเฮฮาปาร์ตี้เพื่อนๆกันทั้งนั้น
ค่ะ
นะแต่ตอนนี้ภาระความรับผิดชอบผมต้องทุ่มเทก็คงจะไม่ได้สนใจที่จะไปซื้อใครนะเพราะว่าสิ่งที่เรามีเนี่ยมันแค่จุดเริ่มต้น ไว้วันหลังถ้าสบายตัวมากกว่านี้ ทำไปเรื่อยๆแล้วมันรู้สึกสนุกแล้วค่อยว่ากันใหม่อีกทีครับ
อยากให้พี่ณวัฒน์พูดถึงอีกครั้งถึงความภาคภูมิใจในการที่แบบได้ ทำงานในครั้งนี้นะคะเพราะว่ามันเป็นเวทีที่พี่ณวัฒน์ใฝ่ฝันอันดับ
ก็ผมว่ามันก็เป็นการเติมเต็มในสิ่งที่เราอยากจะบอกตัวเราแล้วก็บอกคนอื่นว่าเอ้ย ประเทศไทยรวมถึงตัวเราอะทำได้นะทำไมเราจะต้องก้มหัวให้ฝรั่งตลอดเวลาทำไมเราต้องคิดว่าฝรั่งเนี่ยมี production ที่ดีทำไมเราถึงคิดว่า พอเห็นว่าเป็นยี่ห้อต่างประเทศแล้วเราจะรู้สึกโอ้โหมันใช่มันถูก มันเจ๋งทำไมคุณไม่เปิดโอกาสให้คนไทยได้ทำบ้างแล้วคุณต้อง believe ความเป็นไทยบางคนบอกว่าทำไมไม่ใช้ production นอกคุณรู้ไหมว่า production นอกมันก็ไม่ได้ต่างจากไทยเท่าไหร่แต่ค่าใช้จ่ายของมัน 4-5 เท่าจาก production ไทยนะฮะแล้วมีแต่คนมานอนกินเงินคุณมันเหมือนเป็นเมืองขึ้นเขาแล้วเราเองก็ไม่เคยมีการพัฒนาได้ด้วยตัวเองเพราะว่าเขามาแล้วเขาก็เอาเงินแล้วเขาก็ไม่ได้สอนเราเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่เป็นโอกาสที่ดีที่เราจะพัฒนาฝีมือพวกเราซึ่งมั่นใจได้ว่าจะพยายามเต็มความสามารถครับโอเคขอบคุณนะครับ
วัดค่ะขอย้อนดราม่าวีนานิดหน่อย
ทำไมคะ
เรื่องคนดูแล
อันนี้ใครฮะมองไม่ค่อยเห็นเลย
ลูกรักบอสเนี่ยค่ะ
โอ้ยตายแล้วนะครับ
เรื่องดราม่าวีนาค่ะบอสค่ะ
บาจางฮะ
ผู้ติดตาม
นักข่าวเวทมนต์ อะไร
วีนายังไงบ้างคะ
ก็บอกน้องไปชัดเจนเพราะว่าน้องมาเสียเวลาคุยกันตั้งชั่วโมงกว่าอยู่ในห้องส่วนตัวแล้วก็มีผู้ช่วย น้องบอกว่ามีคนรับงานแค่2คนนี้ที่พาเข้ามาด้วย แล้วถามว่ามีงานอะไรที่มันก่อให้เกิดความ confuse แบบสับสนอะไรไหมบอกมาให้หมดเราจะได้บอกว่าไอ้นี่ได้หรือไม่ได้เพราะมีบางแบรนด์เนี่ยซึ่งเป็นแบรนด์ที่อาจจะเคยแบบทำผิดเคยถูกติดคุกมาก่อนเคยแบบถูกสคบจับเคยอย.ไปจับแต่ว่ามันเปลี่ยนชื่อวงชื่อแบรนด์ให้เรารู้ด้วยนะเพราะเราจะไม่อยากให้ทำงานกับงานพวกนี้ต้องระมัดระวัง นะฮะอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น <coughs> ซึ่งน้องบอกว่าไม่มีแล้วก็คือมีแค่ UNHCR วันนั้นนะ แล้วก็ เดี๋ยวมีอะไรเราจะบอกไม่มีละช่วงนี้ไม่มีแต่ว่าพอหลังจากนั้นแค่2วันมันก็มีประกาศนี้มาแล้วก็มีน้องอีกคนหนึ่งโผล่ขึ้นมาแล้วก็ติดต่อไปทางพี่เต้ยว่าขออนุญาตเอาน้องไปงานนี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเซอร์ไพรส์ก็เลยให้เจ้าหน้าที่ผู้ช่วยโทรไปหาผู้ช่วยของน้องวีนาที่มาวันนั้น2คน น้องก็บอกว่าพอดีรับไปนานแล้วก็เลยปัญหาก็เกิดขึ้นอ้าวแล้วทำไมไม่บอกวันนั้น นะฮะเขาก็ยอมรับว่ารับมานานแล้วแล้วก็อยากแก้ปัญหาด้วยการจะวิ่งไปถ่ายรูปให้ทางนู้นนิดนึงแล้วจะรีบวิ่งกลับมาให้ทันซึ่งเวลามันตรงกัน นะผมก็แสดงความชัดเจนนะครับเท่านั้นเองไม่มีอะไรฮะไม่ได้โกรธเยอะแยะมากมายแต่เพียงแต่ว่าสับสน ในเรื่องของคนอื่นซึ่งจะทำให้เราสับสนตามเราก็เลยรู้สึกรำคาญนิดหน่อยครับ
กรณีนี้ไม่ได้มีผลกับการประกวดของน้อง
ยังไม่ได้ประกวดเลยน้องจะได้มงจังหวัดหรือเปล่ายังไม่รู้ครับ ถูกไหมฮะต้องได้มงจังหวัดก่อนถึงผมฮะ
ต้องผ่านจังหวัดก่อน
ต้องผ่านจังหวัดก่อน
กับเรื่องที่จะมีคนติดต่อเข้ามาขอโทษบอสนะครับ
โอ้ไม่เอาดีกว่าครับเพราะว่า จริงๆแล้วผมก็ไม่ได้ ถือโทษโกรธเยอะ นะแต่ว่าผมกลัวสถานภาพผมอ่ะผมก้าวพ้น จุดที่มันวุ่นวายโคลนตมสาดกันจนเหนื่อยแล้ว ถ้าใครจะมาจากแบบนั้นก็อย่าลากผมไปต้องนั่งฟังเลยเอาเป็นว่าผ่านไปก็ให้มันจบๆไปแล้วก็ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณจบจริงอ่ะชีวิตคุณก็ดีขึ้นไม่สับสนแต่ถ้าคุณจบไม่จริงมันก็เป็นเรื่องของคุณผลลัพธ์ก็อยู่ที่คนของคุณง่ายๆนะครับง่ายนิดเดียวไม่ต้องคิดอะไรเยอะไม่ต้องขอโทษแล้วก็มีอะไรก็พูดผ่านสื่อก็ได้เดี๋ยวมีอะไรก็มาสัมภาษณ์ผ่านบ๊ะจ่างนะฮะถ้าเกิดใครมีปัญหาอะไร นะไปเปิดสัมภาษณ์เดี่ยวกันเลยบอกมาให้หมดเพราะคนเราอะ ทำอะไรต้องจำ นะฮะหลายคนบอกว่าอ้าวคนคนหนึ่งที่เขาพูดอ่ะขออนุญาตพูดนิดนึง ดูรายการของ คุณบอย
ค่ะ
ดูรายการของคุณบอยบอยเอนเตอร์เทน
ใช่ค่ะ
มีคนคนหนึ่งเขาบอกเขาไม่เคยทำอะไรผมเลยไม่รู้เหมือนกันผมก็เลยส่งคลิปไปให้คุณบอย3คลิป
ว่า
นะฮะว่าคุณบอยตกลงเนี่ยอันนี้คืออะไร นะฮะผมดูคลิปคุณแล้วผมเลยส่งมาให้คุณก่อนเผื่อว่า อายุมากขึ้นแล้วจำกันไม่ได้ว่าทำอะไรกันไปบ้าง นะคนอย่างผมเก็บหมดนะครับบอกไว้ก่อน
จะมีปล่อยคลิปไหมครับบอส
อันนี้
ไม่เปิดอาจารย์ดูเหรอจะเปิดให้
อ๋อ ใจเย็นค่ะ
คือผมก็ไม่ได้
มันจะปังนะครับบอส
จริงเหรอมันจะไปปังไม่อย่าเลยให้แสกก็เปล่า
เออ
คือผมจำหมดละครับทุกเรื่องไม่ว่าคุณจะโพสต์ว่าเวทีคุณหาคนไปปฏิบัติภารกิจระดับโลก นะฮะไม่ใช่เป็นเวทีแม่ค้า แอดมินก็เป็นคนโพสต์เองไม่ใช่เหรอ ถูกไหมฮะไม่ว่าคุณจะสัมภาษณ์นางงาม ในช่วงที่เก็บตัวคุณก็เชิญสื่อไม่ใช่อย่าเรียกว่าสื่อเชิญ commentator ไปชงด่าชงด่าชงด่าซึ่งคุณบ๊ะจ่างก็อยู่ในที่นั้นด้วย
อุ้ยหนูอยู่ด้วยเหรอคะ
น่าจะนะฮะเพราะคุณชอบไปแถวนั้นประจำอยู่แล้ว นะฮะแล้วก็มาหัวเราะต่อกระซิบ พยายามป้อนคำถามให้นางงามที่กำลังสัมภาษณ์ด่าผม น้องอุตส่าห์เลี่ยงเป็นไม่ด่าก็ยังย้ำอีกว่าให้เธอพูด เจ้าของเวทีเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นคนพูดแต่เจ้าของเวทีนั่งอยู่ข้างๆแล้วมีห้ามแล้วหัวเราะต่อกระซิบเอิกอักเอิกอักเอิกอักนะฮะแล้วก็โอ๊ยตายแล้วเดี๋ยวที่จอดรถทัวร์ไม่พอ ผมไม่ใช่เพื่อนเล่นนะ ต่อให้คุณไม่พูดชื่อเวทีมันก็รู้ว่าคุณพูดถึงใคร <coughs> นะฮะคนเรามีสมองที่จะต้อง เขาเรียกว่าประเมินได้ว่าสิ่งที่คุณทำมันคืออะไรอย่างนี้เป็นต้น นะฮะชัดเจนมากอันนี้แค่ยกตัวอย่างเก็บไว้ในคลิปนี้เก็บไว้ดูขำๆ <coughs> นะฮะหรืออยากดู
อันนั้นสิ่งที่พี่วัดติด
<laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ย เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรที่ละเมอ ทุกอย่างมีเหตุมันจึงมีผล นะครับไม่มีอะไรที่อยู่ๆผลลัพธ์มันเกิดขึ้นมาโดยปราศจากเหตุที่นี่ไม่มี ที่นี่ไม่มีเด็ดขาด
แสดงว่าโอกาสที่จะคุยกันจับมือกันก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้เหรอคะ
ก็ไม่ควรเสียเวลาฮะ มันก็ไม่ได้มีประโยชน์ซึ่งกันและกันมันจะไปจับทำไมอะจับมือคุณดีกว่าสบายใจ
โอ๊ย
จับเลยจับเลย
จับแล้วได้ตังค์อะเอามา
เออ
ถ้าจับได้
แต่ถ้าจับแล้วเสียโอกาสแล้วเสียตังค์ไม่เอานะ ไม่ ต่างคนต่างอยู่ดีแล้วเพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่ที่รถทูนะครับที่จะมาที่นี่ จงไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครที่ผมไม่ชอบ หากถ้าคุณยังยุ่งเกี่ยวแสดงว่า คุณยังอยู่ใน วงวานใกล้เคียงเรากลัวที่จะเอาวัฒนธรรมมาเผยแพร่ นะฮะตัดไฟตั้งแต่ต้นลมครับไม่ใช่วีนาคนเดียวทุกคนครับ แต่วีนาคือตัวอย่าง ถ้าจับได้ว่ายังพัวพันก็ตุ๊บทันทีได้ทุกเวลาครับ
ใช่
ถ้าเกิดสมมติผ่านขึ้นมามงจังหวัดแล้วมาเจอผมก็เดี๋ยวผมมีวิธี
แต่อันนี้ไม่เกี่ยวกับน้องๆนางงามในยุคก่อนๆใช่ไหมคะ
นะฮะ ก็ผมอนุญาตให้เฉพาะ
หมายความว่า
Universe กับ Grand ที่ไปมาหาสู่กันได้ตอนนี้นะครับส่วนเวทีอื่นที่บริษัทนั้นทำทุกเวทีห้ามยุ่งเกี่ยวกับ Grand และ Universe
ชัดเจนนะครับบอส
ตอนนี้ได้77จังหวัดหรือยัง
เรื่องอะไรฮะอ๋อ
Miss Universe Thailand
ยังเลยยังเหลือต้อง12 13จังหวัดแต่ช่างมันเถอะตอนนี้นะฮะพรุ่งนี้เช้าเราเจอกันที่เวทีแกรนด์นะฮะ MU เราปิดชั่วครู่นะฮะเราต้องลงสงขลาไฟเช้ามืด ชีวิตนับจากนี้ทุกพื้นที่มีแต่แกรนด์ตั้งแต่พรุ่งนี้เช้า6 โมงครับ หลายคนบอกว่าเอ๊ะลืมแกรนด์ไม่มีลืม ถ้าไม่ได้แกรนด์จะเอาเงินมาจ่าย Universe ได้ยังไง เงินทุกบาทไม่รู้กี่ร้อยกี่ร้อยล้านเนี่ยมาจากแกรนด์ เพราะฉะนั้นบางเพจบอกว่าอยากดูนางงามไม่ต้องขายของเลือกได้ครับมีเวทีบางเวทีไม่ขายของไปเลือกดูเอาเลยฮะ ถ้ายังพูดจาเพ้อเจ้ออีก พี่เต้ยบอกแล้วเมื่อเช้านี้ว่าอาจจะให้ยุติการพูดถึงทั้ง Universe Thailand Universe ใหญ่ Grand Thailand และ Grand International นะระวังนะถ้าความคิดเห็นไม่ตรงกันส่อเสียดนะครับเป็นการเขียนโดยการไม่ให้การเคารพนะครับเป็นการบอกกล่าวถึงเรื่องใดๆที่มันล่อแหลม ความอดทนของพี่เต้ยมีอีกนิดเดียวคิดว่าคงจะเหลืออีกนิดเดียวอ่ะอาจจะไม่เกิน6 โมงพี่เต้ยคือพี่เต้ย PR ของผมนะฮะ เพราะว่าเขาไม่ชอบบางเพจเนี่ยบอกว่าเราอุตส่าห์ปล่อยให้บรรยากาศมันดีขึ้นแต่ก็ยังเขียนกันแนะกันแหนอีกว่าพี่เต้ยมาตรงนี้ พี่เต้ยยังเขียนกันแนะกันแหนอีกว่า แบบนางงามขายของคือนางงามที่ไม่ถูกต้องผิดไม่ควรมีอะไรใดๆในโลกใบนี้อยากดูนางงามยุคนู้นยุคเก่ายุคอะไรของคุณ คือเอาตรงๆนะถ้าไม่อยากดูก็ไม่ต้องดูมันง่ายนิดเดียวต้องพูดทำไม ใช่ไหมคุณก็ไปพูดนั่นแหละเห็นคุณไปพูดอยู่อ่ะคุณชอบเวทีไม่ขายของก็มีอยู่ คุณจะมาเปลี่ยนใจพวกผมได้ยังไงในเมื่อคุณก็ไม่ได้ให้อะไรกับผมเพราะฉะนั้นคุณเลือกบริโภคนะ ผมก็เลือกที่จะทำงานกับคนที่อยากขาย ใครอยากขายก็มาใครไม่อยากขายก็ไปอีกเวทีนึง นะฮะและแยกกันไม่ได้ว่ากันนะครับมีเวทีเยอะแยะสมัครเช้าเย็นตัดสินก็มีไม่ต้องขายรายงานตัวสายๆบ่ายๆเดินแล้วก็ตุบเลยจบข่าว ไม่ต้องมานั่งขายกดตะกร้า เพราะฉะนั้นจงอย่าเอาความคิดของคุณ มาส่อเสียด มาวุ่นวาย มา sanction หรือมากล่าวหาว่าผิดหรือถูก เอาเป็นว่า คุณไม่ชอบดู ก็แค่ไม่พูดถึงและไม่เขียนถึง คุณชอบดูอะไร คุณก็ไปชื่นชมในสิ่งนั้นที่คุณคิดว่า เออ อย่างนี้แหละ ฉันชอบที่สุดแล้ว ฉันชอบแบบนี้เลย ฉันชอบก็โปรโมทเข้าไป ให้เขาแบบ ปัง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 เพราะคุณโปรโมท ในขณะที่คุณจะโปรโมทคนอื่น แต่คุณก็มาว่าเวทีขายของ อย่าลืมนะ Miss Universe เขาขายของ นะฮะ ผมก็ขาย Grand International ขายของ Grand Thailand ก็ขาย เพราะฉะนั้นผู้เข้าประกวดรู้นะครับ พี่ๆสื่อมวลชนทราบนะครับ แฟนนางงามทราบเนาะ ของเราเป็นแบบนี้ นะครับ เราเสิร์ฟแบบนี้ ร้านเราเสิร์ฟแบบนี้ คุณจะโวยวายร้านเราเสิร์ฟ high cuisine อย่างเย็นนี้เราจะไปกินBlue Elephant เราเสิร์ฟทีละคอร์ส คุณจะโวยวายจะไปกินตับไก่ปิ้งให้ได้ข้างทาง มันเป็นเรื่องของคุณนะฮะแต่เราเสิร์ฟให้คุณไม่ได้จริงๆตับไก่ปิ้งบนภัตตาคารหรูหราทำไม่ได้จริงๆนะครับ
เออ
แต่ตับไก่ปิ้งอร่อยนะ แต่เราไปกินกันข้างถนนด้วยกัน
Happy ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวไปแกลน
ไปกินไก่ย่างหัด
ไปกินไก่โอ้ไก่ทอด
ไก่ทอด
พี่เต้ยเขาจะพาไปกินอะไรบ้าง